สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการ เล่าสู่กันฟังครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก มกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เดี๋ยววันนี้พูดคุยกันครับในสองช่วงเวลาช่วงแรกของรายการก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับพูดคุยกันเรื่องของจุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอต ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับตอนนี้มีการพบเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสยามลววิโรจน์วงศ์ผู้อำนวยการสำนักประยุกต์และบริหารภูมิสารสนเทศในฐานะโฆษกสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนนะครับในช่วงเล่าข่าวครับ ส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับเรื่องราวของพืชพันธุ์ใหม่ ซึ่งพงซึ่งพบที่ประเทศจีนนะครับเป็นพันธุ์ดาดหินทรายเป็นอย่างไรนะครับไปพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมรัตน์พุทธไทย อาจารย์ประจำคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับ ธนาคารออมสินนะครับ ประสบความสำเร็จในการเป็นธนาคารเพื่อสังคมด้วยการสร้างผล ในเชิงบวกต่อสังคมนะครับเป็น Social Impact โดยใช้ระยะเวลาไม่ถึงสามปีปรากฏว่ามีประชาชนได้รับประโยชน์จากนโยบายดังกล่าวเป็นจำนวนถึงสิบหกล้านคนด้วยกันนะครับหรือว่าคิดเป็นเม็ดเงินมูลค่า สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท โดยธนาคารได้ใช้ มิติสามด้านในการให้ความช่วยเหลือนะครับประกอบไปด้วยด้านที่หนึ่งคือมิติเรื่องการช่วยลดต้นทุนการกู้หรือว่าต้นทุนสินเชื่อนะครับสร้างแหล่งทุน สามารถหาแหล่งทุนได้ในอัตราดอกเบี้ยต่ำและก็เป็นธรรมนะครับผ่านโครงการสินเชื่อจำนำทะเบียนรถโครงการลดดอกเบี้ยสินเชื่อครู โครงการดอกเบี้ยต่ำกว่าตลาดนะครับซึ่งเมื่อคิดเป็นส่วนต่างของดอกเบี้ยแล้วเนี่ยเป็นจำนวนเงิน สามหมื่นสองพันแปดร้อย ล้านบาทด้วยกัน ด้านที่สองนะครับเป็นด้านการช่วยลดภาระของลูกหนี้ทั้งการออกมาตรการพักชำระหนี้และการปรับปรุงโครงสร้างหนี้อย่างต่อเนื่องตลอดช่วงที่โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดนะครับทำให้ธนาคารมีรายได้ลดลง เป็นจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับจากการหยุดรับรู้รายได้จากดอกเบี้ยนะครับ ด้านที่สามครับเป็นการช่วยสนับสนุนงบประมาณจำนวนกว่า สี่พัน ล้านบาท เป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเพื่อสังคมนะครับทำให้ธนาคารได้รับรางวัลเกียรติยศ จากองค์กรต่างๆทั้งระดับประเทศและก็ระดับนานาชาติรวมทั้งสิ้น ห้าสิบห้า รางวัลนะครับโดยเป็นรางวัล ระดับนานาชาติจำนวน สิบสาม รางวัลและเป็นรางวัล ในระดับประเทศนะครับเป็นรางวัลแห่งความสำเร็จตามบทบาทภารกิจเชิงสังคมอีกจำนวน สามสิบสาม รางวัลด้วยกัน วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกล่องใส่ของอเนกประสงค์นะครับจากธนาคารออมสินเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมาในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับ เอส เอ็ม เอส พิมพ์ข้อความหรือว่าพิมพ์คำตอบนะครับแล้วก็ส่งกลับมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้ หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube เพียงแค่ท่านผู้ฟัง ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการ กดไลค์กดแชร์ ในการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการเข้าไปในเพจเล่าสู่กันฟังนะครับเข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับสามารถเข้าไปได้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับ ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้เปิดเผยถึงผลประกอบการจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของธนาคารนะครับปรากฏว่ามียอดสินเชื่อเพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดเจ็ด นะครับเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้เปิดเผยถึงผลประกอบการของธนาคารจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับปรากฏว่ามียอดสินเชื่อเพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดเจ็ด เป็นการเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่าผลประกอบการของธนาคารออมสินจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามียอดสินเชื่อปริมาณเพิ่มขึ้นจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คำถามคือเพิ่มขึ้น ร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับร้อยละเท่าไหร่ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมจากจังหวัดนครสวรรค์นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณสุวรรณาพรชาตรีด้วยนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของฮอตสปอตหรือว่าจุดความร้อนในประเทศไทยนะครับตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างพูดคุยกับคุณสยามระววิโรจน์วงศ์ผู้อำนวยการสำนักประยุกต์และบริหารภูมิสารสนเทศในฐานะโฆษก สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณสยามครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณพิรพัฒน์ครับ
กับจิสด้าได้รายงานภาพดาวเทียมแล้วก็พบจุดความร้อนในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็ระดับความรุนแรงเปรียบเทียบกับช่วงที่ผ่านมานี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับถ้าเกิดเราดูจากข้อมูลนะครับ hotspot ที่เราได้จากข้อมูลดาวเทียมมันก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับในช่วงนี้เนี่ย hotspot เนี่ยในประเทศเพื่อนบ้านค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะประเทศกัมพูชาและประเทศพม่าเนี่ยนะครับก็เห็นสถิติเนี่ยค่อนข้างเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ ครับแล้วเป็นยังไงไหมฮะสถานการณ์ตอนนี้
สถานการณ์ตอนนี้ก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบจากหลายๆปีแล้วก็อาจจะใกล้เคียงกันนะครับแต่อาจจะมีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับเพราะเนื่องจากหลายๆปีที่ผ่านมาอาจจะมาอาจจะ
ครับ
เหตุอาจจะเรื่องของสภาพภูมิอากาศเองหรือเรื่องของโควิดทำให้ลักษณะของจำนวน
ครับ
ฮอตสปอตมันลดลงนะครับ
อืมครับของประเทศไทยเราล่ะครับเป็นยังไงบ้างพื้นที่ตรงไหนที่มีความเสี่ยงแล้วก็คาดว่าสถานการณ์เนี่ยจุดความร้อนจะเข้าสู่ภาวะปกติเมื่อไหร่แล้วก็จะลดจุดความร้อนได้ยังไงบ้างฮะ
ครับผมณตอนนี้ถ้าเกิดสถานการณ์ของประเทศไทยเนี่ยนะครับหลักๆเนี่ยก็คงอยู่ที่โซนภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัดหลักนะครับที่จะมี
ครับ
hotspot ค่อนข้างเยอะนะครับจังหวัดที่มีเยอะๆนะครับถ้าเกิดเราดูจากสถิตินะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ค่อนข้างเสี่ยงเนี่ยนะครับก็จะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเชียงใหม่เชียงรายตากนะครับลำปางนะครับจังหวัดพวกนี้ก็จะมีค่อนจากสถิติที่ผ่านมาหลายๆปีนะครับทุกๆปีเราจะเห็นว่า
ครับ ครับ
hotspot ค่อนข้างเยอะครับ
ครับ จากรายงานภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยนะครับจุดความร้อนนี่จะนำไปสู่การบูรณาการเรื่องการรับมือและก็การป้องกันยังไงบ้างฮะ
ครับทุกอันนี้เราก็ส่งข้อมูลเนี่ยนะครับให้กับทุกๆหน่วยงานโดยเฉพาะทางภาคทั้งส่วนกลางแล้วก็ในพื้นที่นะครับ
ครับ
เป็นเป็นลักษณะของจังหวัดนะครับในแต่ละจังหวัดก็จะมีวอลลุ่มนะครับในการที่จะบริหารจัดการ การเผานะครับข้อมูลตัวนี้ก็จะถูกส่งเข้าไปเพื่อให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่ได้เห็นว่าพื้นที่ตรงไหนเนี่ยมี จุดไฟอยู่นะครับที่สามารถที่จะเข้าไปดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการดับเองนะครับหรือควบคุมนะครับไฟที่กำลังเกิดขึ้นครับ
ครับ ครับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยต้องเตรียมตัวรับมือยังไงบ้างฮะ
ในพื้นที่เสี่ยงจริงๆแล้วน่าจะเป็นการรณรงค์มากกว่านะครับว่า ให้มีการลดการเผาลงนะครับหรือมีการจัดการการเผามากยิ่งขึ้นนะครับนั่นหมายความว่า ควรใช้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยจิสด้าก็มีนะครับร่วมกับกรมควบคุมมลพิษนะครับก็ได้มีการพัฒนาตัวแอปพลิเคชันเรียกว่า Burn Check ขึ้นมานะครับไอตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับก็จะสามารถที่จะใช้ในการที่จะวางแผนการเผาได้นะครับทำให้มีการผลัดกันเผานะครับทำให้ผลกระทบที่เกิดจากการเผาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝุ่น
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า นี่มันลดลงครับ
อืมครับปกติเนี่ยนะครับเวลาเราทำงานเนี่ยทางทางจิสด้าเองต้องเป็นฝ่ายให้ข้อมูลหรือเปล่าหรือว่าเป็นฝ่ายอะไรในคณะกรรมการที่ต้องดูแลภาพรวมทั้งประเทศเนี่ยคุณสยาม
ครับหน้าที่หลักๆของเราคือเราเป็นคนวิเคราะห์ข้อมูลนะครับแล้วก็
วิเคราะห์ข้อมูลอืม
แล้วก็ส่งข้อมูลให้ครับ
ครับ หมายถึงว่าเราใช้เทคโนโลยีดาวเทียมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ hotspot นี่เราครับผม
เหรอครับแล้วแล้ว เชิญนะเชิญนะเชิญเชิญ
ใช่ครับเราใช้ข้อมูลดาวเทียมในการดูจุดไฟที่เกิดขึ้นครับ
กับ กับดาวเทียมเราทำงานยังไงครับแล้วเราได้ข้อมูลมาเราต้องมานั่งแปลแปลหรือว่าวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้มาก่อนหรือเปล่าฮะก่อนจะส่งต่อ
ครับ ปัจจุบันเราการวิเคราะห์ข้อมูลดาวเทียมโดยเฉพาะจุดไฟเนี่ยเป็นอัตโนมัตินะครับ
ครับ
เมื่อดาวเทียมทำการถ่ายภาพแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีคอมพิวเตอร์นะครับ
ครับ
ทำการวิเคราะห์เลยนะครับว่าจุดไฟเนี่ยเกิดขึ้นตรงไหนบ้าง
ตรงไหนบ้างอืม
ในประเทศไทยและพื้นในทุกๆพื้นที่เลยด้วยซ้ำ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคลิกไปก็รู้เลยว่าอยู่แล้วที่จุดไหนลองที่จุดไหนอย่างนั้นแหละ
ใช่ครับก็จะมีแผนที่ให้เห็นเลยว่าจุดไฟนี้อยู่ตรงไหนครับ
อ๋อฮะ ครับครับครับอย่างนี้มันจะง่ายไหมฮะในการที่เราจะกำหนดหรือว่าพล็อตจุดลงไปตรงนี้
ใช่ครับก็จะทำที่ จากการพอเราวิเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
ข้อมูลพวกนี้ก็จะแสดงอยู่ในแผนที่เลยนะครับเราดูสามารถดูแผนที่เราซูมเข้าไปดูรายจังหวัดได้ครับในแต่ละพื้นที่ได้ว่าจุดไฟอยู่ตรงไหน
ครับ แล้วอย่างนี้หน่วยงานภาคพื้นดินเขาก็ต้องมีแผนที่ด้วยสิครับ
อ่าใช่ครับ
อ๋อ
ปัจจุบันก็จะมีแอปพลิเคชันนะครับหรือดูในเว็บไซต์เนี่ยก็จะเห็นว่าสามารถดูซูมเข้าไปในรายจังหวัดได้นะว่าจุดไฟอยู่ตรงไหนครับ
ครับ อืมพอเขารู้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็สามารถที่จะส่งพลหรือว่าแจ้งไปยังพื้นที่ให้เข้าไปในไปไปดับในจุดที่เกิดเหตุได้
ใช่ครับผม
นะฮะทีนี้เขาจุดไฟหรือว่าฮอตสปอตที่ว่าเนี่ยมันจะบอกเราไหมครับว่าเป็นจุดเป็นเป็นไฟที่มีปริมาณหรือว่ามีขนาดใหญ่โตขนาดไหนอะไรยังไงเนี่ย
ครับในในในคำว่าจุดไฟหรือ hotspot เนี่ยนะครับมันไม่ได้หมายถึงกองไฟ
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดูจากในแผนที่เนี่ยถ้าเกิดเราเห็นจุดไฟที่มันอยู่ใกล้ๆกันถี่ๆเนี่ยมันอาจจะบ่งชี้ให้เห็นได้ว่ากองนั้นเป็นกองใหญ่
ฮะครับ กองใหญ่อืม
ครับ
ครับแสดงว่ามันต้องขึ้นอยู่กับเอ่อเขาเรียกปริมาณความร้อนใช่ไหมฮะเวลาเราตรวจจับ
อ่าโดยปริมาณความร้อนความอ่าความถี่ที่มันเกิดขึ้นหรือบริเวณรอบข้างที่มีจุดไฟค่อนข้างที่จะสะสมเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ความถี่อืม อ๋อครับแต่ถ้าเกิดผมไม่จุดอยู่ข้างถนนนี่เห็นไหมฮะ
อ่าถ้าจุดเดียวเนี่ยน่าจะไม่เห็นถ้าเกิดเป็นกองขนาดเล็กนะครับต้องกองขนาดใหญ่
ถ้าเล็ก สมมติเผาอาจจะมุดอาจจะสายสายเอเชียคุณสยามก็เคยผ่านเอ่อเวลาเขาเผาเผาฟางหญ้าเนี่ยเผาซังอะตอซังหญ้าเนี่ยนะฮะมันจะขึ้นทีมระยะเนี่ยไกลเป็นประมาณสักบางทีสองร้อยสามร้อยเมตรอย่างนี้เลยถ้าอย่างนี้เห็น
ถ้าถ้าเกิดเป็นลักษณะของเส้นไฟแค่เป็นเส้นๆนะครับตามริมทางเนี่ยก็อาจจะอาจจะไม่เห็นนะครับแต่ถ้าเกิดครับแต่ถ้าเกิดเป็นพื้นที่ค่อนข้างเป็นขนาดของพื้นที่หน่อยเนี่ยก็อาจจะอ่าก็ก็ค่อนข้างที่จะ
ฮะ อ๋อเหรอครับอืม
confirm ว่าเป็นเป็นไฟอ่าความถูกต้องก็ยิ่งสูงขึ้น
อ๋อครับครับแสดงว่าอย่างน้อยก็เป็นเป็นการ warning ได้ไหมฮะใช้คำนี้
อ่าใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเราก็ต้องรู้กับว่าตรงนี้มีจุดเสร็จปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่ภาคพื้นเองเขาก็เห็นแล้วแต่เขาอาจจะใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านหรือว่าเอ่อความรู้ที่เขาอยู่ในพื้นที่เนี่ยอาจจะวิวิเคราะห์ออกมาได้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่ยังไงถูกไหมฮะ
ด้วยครับอันนั้นด้วยครับ
อืมครับโอ้อย่างนี้เราต้องส่งข้อมูลไปให้หน่วยงานไหนบ้างครับเนี่ย
ก็ปัจจุบันเราหนึ่งคือหลักๆเลยคืออ่าจิสด้าเนี่ยนะครับก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ไปอยู่ประจำที่จังหวัดนี้สิบเจ็ดจังหวัดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
สิบเจ็ดจังหวัดอืม
ครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ทำการวิเคราะห์ได้จากส่วนกลางเนี่ยนะครับก็จะถูกส่งไปทุกจังหวัดก็คือสิบสี่จังหวัดเราก็จะมีเจ้าหน้าที่อ่าเป็นอ่าอาจจะ
ครับ เป็นเรียลไทม์ใช่ไหมฮะ
near real time หมายคือดาวเทียมมาปุ๊บเราทำการวิเคราะห์ปุ๊บเราเอาข้อมูลส่งไปให้
อ๋อ ครับครับ
นะครับ
ครับดาวเทียมเขาจะวนมายังไงฮะ
ครับผม ดาวเทียมที่เราใช้เนี่ยครับปัจจุบันเราใช้อยู่สองดวงแล้วก็สองระบบนะครับก็จะทำให้เราสามารถมีข้อมูลได้วันละสี่รอบ
ครับ สี่รอบ
นะครับเช้าสองรอบนะครับเย็นสองรอบเป็นกลางคืนอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ กลางคืนกลางคืนดูไม่เห็นละ
กลางคืนก็ก็ดูได้ครับแต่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 ส่วนใหญ่เนี่ยพอพอเรื่องของความร้อนความสดเนี่ยอาจจะแบบไม่ชัดเจน
ดูได้อืม อ๋อครับครับครับ
เพราะมันมีเรื่องของแสงเรื่องของอะไรพวกนี้ด้วยครับ
อ๋อมันจะมี error ตรงนี้ด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นกลางวันนี่มันไม่มีแสงอะไรรบกวนก็สามารถดูเห็นได้เลย
อ่าก็จะชัดขึ้นมันอาจจะดูเรื่องของนอกจากอ่ามันมันสามารถดูเรื่องของควันได้ด้วย
อ๋อครับครับ
นอกจากเรื่องนั้นครับ
ครับสมัยก่อนที่เอ่อเทคโนโลยียังไม่ทันสมัยขนาดนี้เราใช้วิธีการยังไงฮะ
อ่าถ้ายังไม่ได้ใช้ดาวเทียมนะตอนนั้นอาจจะต้องมีการแจ้งอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดเหตุไฟครับ
แจ้งอย่างเดียวอืม หมายถึงว่าชาวบ้านแจ้งมาหรือว่าเราอาจจะไปเจอเข้าก็แจ้งมาทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับน่าจะประมาณนั้นครับแล้วก็ไม่สามทำให้เราไม่สามารถเห็นภาพรวมได้นะครับหรือว่าจำนวนจุดทั้งหมดได้
โอ้โหอย่างนี้เรา ฮะ อ๋อครับอย่างนี้ถ้าถ้าเป็นเป็นจุดที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยโดยหลักการเราต้องให้ข้อมูลเขาก่อนหรือเปล่าหมายถึงว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยถ้าเกิดเขาเขาขอมาความร่วมมือตรงนี้มา
ถ้าเกิดมีการขอมาเราก็สามารถที่จะให้ได้ครับ
ครับแต่อยู่ดีๆเราเราบอกเขาได้ไหมฮะ
โดยโดยปกติแล้วข้อมูลเนี่ยนะครับก็ จริงๆข้อมูลดาวเทียมตัวนี้เป็นดาวเทียมแบบแบบ open นะครับก็คือฟรีเพราะฉะนั้นในแต่ละประเทศสามารถที่จะเอาข้อมูลดาวเทียมนี้ไปวิเคราะห์เองได้
อ๋อครับ อ๋อก็คือพูดง่ายว่าคุณคุณดาวน์โหลดแอปเราไปเลยจบ
ฮอตสปอต อ่าอะไรเงี้ย
นะฮะซึ่งซึ่งรัศมีของมันก็จะเป็นเวลาเขาส่องเอ่อหรือว่าจับภาพลงมาเนี่ยมันจะเป็นฟุตปรินท์มันจะเป็นวงกลมมาหรือยังไงฮะ
เป็นอ่าเป็นเป็นเป็นแนวการถ่ายภาพนะครับแต่เราพอแต่ตอนเรามาทำเนี่ยมันแนวการถ่ายภาพเนี่ยมันครอบคลุมทั้งประเทศไทยอยู่แล้วนั้นเพราะฉะนั้นการถ่ายภาพครั้งหนึ่งเราถือทั้งประเทศอยู่แล้วครับ
แนวการถ่ายภาพอืม อ๋อครับครับอ๋ออย่างนี้ถ้าเกิดครอบคลุมทั้งประเทศเราก็รู้หมดเลยว่าจังหวัดไหนเป็นยังไงนะฮะละเอียดรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยสิครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะครับแล้วต้องแจ้งไปส่วนว่าจะระดับภาคพื้นดินเขาจะประสานงานกันอะไรยังไงก็แล้วแต่เขาวิธีการเขานะครับ
ครับผม
ครับโอ้อย่างนี้อนาคตข้างหน้าเนี่ยเรามีโอกาสที่จะต่อยอดเทคโนโลยีของจิสด้าให้มันครอบคลุมหรือว่าละเอียดได้มากกว่านี้ไหมฮะ
ใช่ครับก็จะอาจจะทำอ่าเราก็สามารถทำให้มันละเอียดหรือว่ามีความถูกต้องมากยิ่งขึ้นครับรวมกับเอาข้อมูลไปเชื่อมโยงกับข้อมูลอื่นเพื่อใช้ในการบริหารจัดการที่ดีขึ้นครับ
ครับ เช่นเช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่นแหล่งน้ำนะครับถ้าเกิดมันมีการต้องดับไฟนะครับหรือจุดดับไฟตรงนั้นมีใกล้ใกล้แหล่งน้ำไหมนะครับอยู่ใกล้พื้นที่ที่มันควรป้องกันไหมหรือพื้นที่ชุมชนไหมอะไรพวกนี้ครับก็สามารถต่อยอดไปได้
ครับ อืม ครับ อ๋อครับแสดงว่าข้อมูลเราก็ละเอียดพอแล้วแต่ว่ายังละเอียดมันควรจะละเอียดมากกว่านี้ใช่ไหมฮะโดยหลักการ
ถ้าเกิดใช้ในการบริหารจัดการนี่ถือว่าเพียงพอแล้วครับ
เพียงพอแล้วอืม
ครับผม
กลับไม่งั้นเดี๋ยวจะไปเห็นหลังคาบ้านคนอื่นเขา
อ่าครับ
<laughs> ก็ไม่ควรนะฮะเอาเป็นว่าณวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับการจัดทำแผนที่เนี่ยของเราอัตราส่วนเท่าไหร่ได้ครับ
อ่า ถ้าเป็น hotspot เนี่ยครับก็อยู่ที่ประมาณน่าจะ อาจจะอาจจะเทียบเป็นมาตราส่วนยากนะครับเพราะมันเป็นข้อมูลดาวเทียมแล้วก็อาจจะเป็นหนึ่งต่อแสนอะไรประมาณนี้ครับ
ได้ได้ครับได้ครับคร่าวๆ หนึ่งต่อแสนประมาณนี้นะครับคือเห็นจุดเล็กๆก่อนแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในพื้นที่คุณจะรู้ว่าอยู่ไหนนะครับ
ครับผม ครับผมใช่ครับ
ครับอ้าวน่าสนใจเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจก็ลองเข้าไปดูได้ทีนี้จุดสำคัญเนี่ยประชาชนมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปดูแอปพลิเคชันตรงนี้ไหมฮะ
ได้เลยครับนะครับก็ประชาชนสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น
ได้เลยอืม
hotspot เองนะครับหรือข้อมูลภัยอื่นๆนะครับผ่านทางเว็บไซต์ของ
ครับ
จิสด้า ได้เลยนะครับก็คือ disaster dot jisda dot or dot th นะ
ครับ แล้วแล้วในแอปเขาจะบอกไหมครับว่าทิศทางลมอะไรจะไปทางไหนอะไรยังไงเนี่ย
อาจจะมีข้อมูลอยู่ในนั้นด้วยนะครับว่ามีทิศทางเป็นอย่างไรครับ
อ๋อครับ ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะประยุกต์ใช้เนี่ยสมมติกรณีที่อาจจะมีเหตุเกิดขึ้นห่างจากบ้านเราประมาณสักห้ากิโลผมสมมตินะฮะ
ครับ
ถ้าลมมันไม่แรงลมแรงไม่พอมันอาจจะเข้ามาไม่ถึงก็ไม่เป็นไรก็ปลอดภัยไป
อ่าครับผม
แต่ถ้าเกิดลมแรงปุ๊บเนี่ยแล้วก็มีการคำนวณแล้วว่ามันอาจจะเข้ามาถึงพื้นที่บ้านเราเนี่ยอาจจะต้องทำแนวกันไฟไว้ก่อนอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะ
ครับแต่อาจจะข้อมูลอาจจะไม่ได้ละเอียดขนาดเป็นรายลงไปดูรายบ้านอะไรเงี้ยครับแต่
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่ลักษณะการป้องเอานำนำไปสู่การป้องกันก็ได้ครับ
กับกับอย่างนี้ถ้าต้องไปเสริมจากหน่วยข้อมูลของหน่วยงานอื่นจะด้วยไหมฮะ
หมายถึงเอาไปเอาไปร่วมกับหน่วยงานอื่นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ก็อาจจะไปร่วมกับหน่วยงานเรื่องของการเตรียมการป้องกันนะครับเรื่องของพื้นที่ป่านะครับมีการทำแนวกันไฟอย่างไร
กับ กับ
นะครับหรือแหล่งน้ำต่างๆที่มีการจัดการอย่างไรบ้าง
อ๋อครับก็ก็สามารถเชื่อมโยงได้นะฮะ
ครับ ครับผม
อืมครับอย่างนี้ถ้าถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับเอาละเอ่อจุดที่เราพบฮอตสปอตเนี่ยมันมันแต่ละครั้งที่เราไปตรวจเราถ่ายภาพมาเนี่ย ถ้ามันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยเราจะดูออกไหมฮะ
เอ่อหมายถึงตัว hotspot คือปกติทุกวันนี้
อ่า
hotspot เราอัปเดตเป็นรายวันอยู่แล้วนะ
เป็นรายวันครับหมายถึงว่าอย่างเช่นว่าวันนี้จุดนี้จุด
ครับผม
A จุดกอไก่เนี่ยอาจจะมีมีไฟไหม้อยู่แต่ว่าวันอีกสองชั่วโมงต่อมาไฟมันอาจจะดับไปในทำนองนี้
อ่าครับประมาณนั้นหรืออาจจะมีจุดเพิ่มใหม่ขึ้นมา
อ๋อแต่เราไม่เปรียบเทียบนะฮะเพียงแต่ว่าเราจะดูว่าปัจจุบันมันเป็นยังไงถูกไหมฮะ
ครับเราดูปัจจุบันแล้วแต่เราจะมีสถิติการดูเป็นรายวันได้ว่าแต่ละวันมีจุดเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน
อ่า ครับ อืมครับอย่างตอนนี้ภาพรวมของประเทศไทยนี่ประมาณกี่จุดได้
อ่าเดี๋ยวผมลองดูให้นะครับ
เอาเอาเฉพาะในเขตแดนไทยนะฮะ เพราะบางทีมันคาบเกี่ยวกันเนี่ย
<laughs> ก็ ครับ ถ้าเกิดเป็นข้อมูลในในในระบบ วี ไอ อาร์ เอส นะครับก็จะมีตกอยู่ประมาณตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสี่มกราคมเนี่ยนะครับตกอยู่ประมาณ
ครับ ครับ
เจ็ดพัน จุดครับ
เจ็ดพัน จุดอันนี้ภาพรวมนะครับ
ครอบคลุมอยู่ในครับครอบคลุมอยู่เจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดของประเทศไทย
อ่าฮะเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ภาคเหนือ
ภาคเหนือตอนบนและครับ
ภาคเหนือกับบนส่วนใหญ่เป็นภูเขาใช่ไหมฮะ
อ่าครับผมก็คือทั้งสิบเจ็ดจังหวัดเลยภาคเหนือนะก็ค่อนข้างที่จะมีจุดฮอตสปอตครับผม
ครับ ทั้งหมดเลย อ่าครับแล้วก็ภาคอื่นอย่างภาคอีสานนี่ไม่ไม่มีใช่ไหมฮะ
ค่อนข้างไม่ได้เยอะมากนะครับจะมีส่วนหนึ่งคือภาคตะวันตกนะครับแล้วก็ภาคกลางตอนบนนะครับ
อืมอืม ตะวันตก ภาคกลางตอนบน
ซึ่ง ครับผม
แถบแถบไหนฮะภาคกลางตอนบน
ก็จะเป็นนครสวรรค์พิษณุโลกนะครับเพชรบูรณ์อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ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  อ๋อครับแสดงว่ามันหนึ่งมันอาจจะเกิดอันนี้เราจะบอกถึงสาเหตุได้ไหมว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้าง
ถ้าเกิดเราดูเทียบกับข้อมูลอื่นเช่นข้อมูลการใช้ประโยชน์ที่ดินนะครับเราก็จะเห็นว่าจุดฮอตสปอตหลายๆจุดเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในป่า
ครับ อ่าครับ
นะครับก็เกิดในพื้นที่เกษตรกรรมเพราะฉะนั้นเหตุสาเหตุก็อาจจะมาจากการเผา
ครับ การเผาอืม
นะครับของเกษตรกรครับ
เขาเพื่อปรับพื้นที่อะไรก็ว่าไปนะฮะ
ใช่ครับ
ครับส่วนถ้าเกิดว่าเกิดในป่านี่สมมติฐานไว้ก่อนเลยไหมฮะ
ก็อาจจะหนึ่งก็อาจจะมีการบุกรุกสองมีการเข้าไปหาหาของป่านะครับหรืออะไรตรงนี้ครับ
อืม ครับ อ๋อครับอ่าอย่างนี้ก็เป็นข้อมูลที่ละเอียดดีพอสมควรทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็แนวโน้มปกติถ้าเกิดเทียบกันวันต่อวัน day by day แล้วก็ปีต่อปีเนี่ยณวันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยยี่ยี่สิบหก
ยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหกนะครับเมื่อปีที่แล้วนี่ปริมาณมันมากกว่านี้หรือเปล่า
ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะครับมันน่าจะพอพอใกล้เคียงกันอยู่นะตอนนี้นะครับเพราะเพราะมันอาจจะผ่านมาแค่อาจจะแค่เดือนเดียวนะ
พอๆกันอ๋อ ครับครับครับไม่ฮะที่ถามนี่ไม่ใช่อะไรเพราะว่าถ้ามันมันพอๆกันอยู่ก็แสดงว่าสาเหตุมันไม่เพิ่มขึ้น
ครับผม ครับแต่โดยเทรนโดยโดยโดยสถิติถ้าเกิดเราดูเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดมาเนี่ยนะครับหลายๆปีเนี่ยเราเห็นเทรนลักษณะมันค่อนข้างลดลง
ครับ
นะครับ
อืม
เนื่องจากการบริหารจัดการที่ดีนะครับ
ครับ
จะทำให้จุด hotspot มันลดลงทุกๆปีนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะต้อง
อืม
ดูควบคู่กับข้อมูลอื่นด้วยเช่นเรื่องของ
ครับ
เอลนิโญลานิญานี้นะครับก็จะมีผลเช่นเดียวกันครับ
อ่าฮะ อ่าครับเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อมูลเปรียบเทียบกันไปเอาเป็นว่ายังไม่ไม่ถือว่ามากผิดปกติก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ
ครับผม
อาจจะมีวิธีการบริหารจัดการที่ดีพอพูดง่ายคือสลับกันเผานะฮะ
ครับ
ทำนองนั้นนะครับเอาละครับวันนี้ได้ความรู้เยอะเลยเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนขอบพระคุณนะครับ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสยามลววิโรจน์วงศ์นะครับผู้อำนวยการสำนักประยุกต์และบริหารภูมิสารสนเทศในฐานะโฆษก สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนนะครับในช่วงเล่าข่าวเรื่องราวของ Hotspot นะครับคุณผู้ฟังครับเอาละครับในช่วงหน้ากลับมาช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับวันนี้เรื่องของพืช สายพันธุ์ใหม่ชื่อว่าดาดหินทรายซึ่งมีการค้นพบกันที่ประเทศจีนนะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรรมรัตน์พุทธไทยอาจารย์ประจำคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับ ส่วนคำถามวันนี้นะครับ ถามคุณผู้ฟังว่า ผลประกอบการของธนาคารออมสินซึ่งมีการเปิดเผยมาจนถึงสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะครับมี ปริมาณของสินเชื่อเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คำถามคือเพิ่มขึ้นมาเนี่ยร้อยละเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ